อุ้ยงามคักแน่แต่จ้าอุ้ยสามดอกเลี้ยงจ้าให้ลอยคะแนนจ้าอุ้ยจะมาอันซ่อนเฮ็ดจะคองมัน อุ้ยโพนนี่จ้ะพี่น้องสาวแหล่บ้านน้องมิกเป็นหมู่จ้าบ้านนี่แบบใดนี่จ้ะพี่น้อง
บางหันว่างามเลยครับ
อุ้ย หมานสุดยอดจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้พาพี่น้องเขาป่าคือเก่าจ้าเมื่อวานก็ฝนตกเนาะ
แม่นครับตกบ่แห้งนะครับพี่น้องตก ปล่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่า ปลานี่ซุ่มครับใบไม้เปียกครับพี่น้อง
จ้ากลับไปลุ้นไปชมกับเฮาสองคนจ้าพี่น้องลุ้นลุ้นกับสาวอยู่อีบ่าวในเบิ่งจ้า สิมานบ่เนาะพิกัดกะ
ป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อวานเฮาก็บ่ได้รอทัวร์เนาะ
แม่นครับไปเกี่ยวเขาครับมื้อนี้ก็สิรอคือเก่าแล้วครับสิไปพื้อเขาเนาะเก้าโมงสิบโมงแล้วครับพี่น้อง
จ้า ไปจ้าลุ้นน้ำสาวอยู่อีบ่าวในเบิ่งจ้าพี่น้องสิโศกสิมานซ้ำใดจ้า
ไปครับ
สองดอกแรกแหกมานจ้า บ้านแม่ปั๊มมีช่วงบ่ายฝนตกเนาะ
แม่นครับ
หักบ่แห้งดอกจ้ะ อีกดอกจ้าอุ้ย ปาด
งามๆเนาะ
มางามคักแน่แต่จ้า โอ้คนนี้ง่อยโพนเลยจ้ะ อุ้ยสามดอกเลี้ยงจ้ะ โอ้ยมังนี่ เสียดายเสียดาย
ตัดตัด
โอ้ยปัญญาหักเนาะ
<laughs> เคยหัก
อาสาตาก่อนเด้อ โอ้ย โอ้ยมีแต่งามๆเห็ดจ้ะ นะเห็ดนางเอกจ้ะ ปีนี้บ่คือปีกายเนาะ
แม่นครับ
ขอแดงจ้า โอ้ยไฟย้อนเห็น
งามๆครับ
มันมีจ้ะพี่น้อง ปึ๊บ นี่ ขายาวบ่
ยาวอยู่แนมเห็น
ทางนี้บ่แน่บ่เห็นเลย โอ้ย ให้ลอยคะแนนจ้ะ ตัวแดงเด้อจ้ะนี่ ดอกน้อย กิน
เหงื่อแล้วเนาะ
กินอิ่มเลย
<laughs>
จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกที่สองจะพ่นนี่ อีกดอกจ้า ดอกหนึ่งจ้าขาสันๆ ผมนี่พอสองดอกจ้ะ นี่ดอกที่สอง ดักๆกับกอแดง เก็บมาเลยจ้ะแดงนะแดงสับ จุ่มนึงจ้ะ จุ่มงะๆเนาะ
แม่นครับ
แดงหลังซ้ำจ้ะ แดงจึงคืง ตั้งแต่เก็บมาเฮ็ดเฮามีแต่งามๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับสวยๆครับมื้อนี้
พอดีคำจ้ะ จุ่มมุ่นๆจ้ะ เฮ็ดโทมนี่มีแต่ใส่ผู้สาวขึ้นใหม่จ้ะ จุ่มนึงจ้ะ จะมาอันซ่อนเฮ็ดจะคล้องมัน
งามๆเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยมุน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 เลย
บ่ใหญ่แห้งครับบ่น้อยแห้งครับพี่น้อง
จุ่มนึงจ้ะ อุ้ยงามจ้ะ สองดอกจ้ะ อ้ออ้อจ้ะอ้ออ้อ
แยกกันไปเนาะครับ สองดอกครับพี่น้อง
แม่ปามีได้มาดอกหนึ่งจ้ะ แล้วก็เพิงขาลายสองดอกนี่เก็บมาเลยมาใส่ของเจ้า
นี่
โอ้ ได้สาม มีแต่งามๆเนาะเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เห็นไหม อุ้ย มึงนี่จ้ะพี่น้องเอ้า ได้แล้วบ่ ขาเป็นจังไดอุ้ย แกงแซ่บๆเฮ็ดปีนี้สิได้เก็บยาวๆจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนโหยอยู่เลยมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดปวกเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยไซใหญ่ไฟกระพริบจ้ะ
ดอกดอกใหญ่ครับ
เอา
งามๆครับพี่น้อง
บ่เฒ่าเด้อจ้ะนี่ โอ้ย ผู้สาวสามสิบสี่สิบ <laughs> จุ่มหนึ่งจ้ะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
เห็นแล้วครับ
สองพี่
ใหญ่ยากครับพี่น้อง
สามพี่
ไปเลยบ่
ไป ดอกที่ห้าจ้า มาห่มไหมจ้ะ ใส่ราคา <laughs> หนึ่ง
บ่ใหญ่แห้งบันไดครับพี่น้อง
ตองเป็นสันเนาะ
นี่ครับ อีกดอกครับดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยสวยๆจ้ะ อีกดอกจ้าห่มนี่ จุ่มหนึ่งจ้ะ ปาด สวยๆจ้ะ
งามกว่าหมู่เนาะ
แม่นจ้ะ งามกว่าหมู่ห่มนี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยมีแต่
ขาวดินนี่เก็บมาเลยเนาะ
เก็บมาเลยจ้ะ หัวแดงจ้ะ พี่อีกดอกนะ ดอกที่สามจ้ะ
จอหลุมเลยเนาะ จอเป็นหลุมเลย
น่ะ ใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย มือเขาบ่ได้ ปาด พี่น้อง สวยๆเด้อจ้ะนี่ บานใหม่ๆเนาะ นี่เด็กทองหนึ่ง
แม่นอีกบ่
แม่นจ้ะ สองดอกจ้ะ ใส่นี่ตั้งแต่แม่ปามีก็ใส่เนาะ
ครับผม
ผู้เพิ่นมักก็
เพิ่นยังงามอยู่ครับ
จ้ะ แดงแค่แม่ งามอโลดแบบนี้นี่งามอโลด
อืม
งาม อุ้ยใส่กุ้งกุจ้ะ สาวแหล่จ้า ใส่กุ้งกุจ้าใส่นี่ก็แพ็กได้เนาะพอประมีเนาะ
ครับผมงามครับ
อุ้ยโฮมนี่สองดอกเอ้ยน้องจ้ะ โพนนี่จ้ะพี่น้อง
ตรงขามกันมาเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นแต่ดอก พอดีเลยจ้ะ โอ้ยมืน
อืม ดอกนี้ครับ
โผดโผจ้ะ โอ้
อืม
ย จะมันงามเนาะ ดอกใหญ่ๆจ้ะ ผมเดียวกันจ้าทางนี้อีกสองจ้ะ โอ้ย เห็ดสาวอยู่อีพี่น้อง
ว่าดอกของหันคักเนาะ
แม่นจ้ะว่ามีหมองตีเลยจ้ะพี่น้องเห็ดสาวอยู่อีมัน โผดโผแหงจ้ะอุ้ยใหญ่คือคนเก็บคัก อุ้ย แดงจึงคืงเป็นน้ำใสเสือแดงบ่
เสือบ่แดงกับมันคือเก่าละมันซุมื้อ
พุ่นน่ะปาด เอาเลยเนาะ กรีดให้ได้ในทางนี้
เอาเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เพราะว่ามีกันใจนักเลยที่นี่
<laughs>
ใส่พอดีค่ำจ้ะ น้ำงามอีกจ้ะ ห้องนี้สองจ้ะ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ดอกสามน้องสาวละ ดอกนึงจ้ะ สาวแหล่บ้านน้องมิกเป็นหมู่จ้าบ้านนี่ สวยๆเลยจ้ะ อุ้ยเป็นสันเนาะเป็นเงา โอ้ย กะโหลกเฮ้ เอ๊ะ แต่นี่บ่เอาเนาะนิ่มมือ มุนๆจ้ะ เหรียญสิบ เหรียญหาเนาะ ทางนี้อีกจ้ะ พอเฮ็ดบวกแล้วจ้า พูนน่ะ
ดูขาเหยาวเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยขา แต่แต่สิบ่ได้จิ้มเนาะ แต่จิ้มสี่ดอกแล้วจ้ะ มานำกันแต่เห็นคนละดอกเด้อจ้ะ ดอกนี้พอพอมีเห็น นี่งามๆนี่เจ้าของเห็น <laughs> กอแดงจ้ะ ท้องขาวดีอยู่จ้ะ กอแดงจ้ะ ดอกที่สองจ้ะ แบบใดนี่จ้ะพี่น้อง
หกพฤศจิกาเนาะ
เจ็ดเจ็ดจ้าแม่นจ้าเมื่อวานหกเลยจ้ะ
เจ็ดบ่
เอาไปปน
พิษอยู่เรื่อยกับเดือนกับมื้อ
เอ้ยคงบ่ค่อยได้เว้า
<laughs> นี่ครับ ตัวนี้เป็นไข่เนาะ
เอ้าใครก็มีบาน โอ้ยได้จีบเฮ็ดละโงกจ้ะพี่น้อง อีหยังบานนี้ปีนี้คือเป็นจังซี่พี่อีกอ้าย โอ้ยของเครื่อง เผาแห้งบ่เอาเอาลงต่ำๆแหน่
จำไม่ได้ อืม
สองไข่สองบาน กอแดงจ้า ขาลายเลือดจ้าแฟดแฟด อีกดอกจ้า เมื่อวานบ่ได้เข้าเด้อนี่
นี่ครับพี่น้อง ขาเนาะ ท้องยังขาวๆอยู่ครับ
อิหยังตั้งแต่ออกจังสีขาเพิ่นเบิ่งแหน่ อุ้ย จุ่มหนึงจ้ะ อื้อหือ อื้อหือ เน้นเน้นเน้น สาวแหล่จ้า อืมสวยๆจ้ะจุ่มนี่ สาวแหล่จ้า พี่ ใส่ไงจ้ะ พี่ สาวแหล่ดอกนี่ สวยแฮะ ขาลายเลือดจ้า อีกดอกนึง
โอ้ดอกงามเนาะ
จ้ะ อืมที่มันงาม อู้จูมงามๆจ้ะพี่อีก นี่พวก มือนี้เฮ็ด ละโงกก็ได้เก็บเฮ็ดผึ่งก็ได้เก็บ
เห็ดกอก็คักเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยขาลายเลือดจ้ะ
ตุกปุ๊กพอดีแสบครับท่าน บางหันว่างามเลยครับ
สองดอกนี่
สองดอกนี้แห้งจังครับพี่น้อง
อีพ่ออีแม่เลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้เห็ดโหมนี่หลายดอกอยู่จ้ะ
ดอกนี้ตีเนาะ
โผดแห้งจ้ะสวยๆ พุ่นนะ อีกจุ่มจ้ะ ลูกจ้า โอ้จิ๋วแห้งมอนนี่ ขาลายเลือดจ้า ดอกนี้เอาไว้ พี่ พีก โอ้มีปูมาเลย
กำลังมาแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
แทะแล้วบ่
แท้แล้วนะ ขาลายเลือดจ้า ดอกนึงจ้า งามแฮงจ้ะ เห็ดหมูนี่จ้ะพี่น้องมีแต่รุ่นอ้อๆจ้ะ สาวขึ้นไหม เสียงเฮาคือเป็นคือแหบๆมึงจ้ะ มันแม่นเบาเอาเด้จ้ะมีแต่อ้อๆอุ้ย ว่าสิมานก็บ่ยากตัวนี่ นี่
ยังมีดอกน้อยๆอีกเลยครับนี่
นี่จะได้เก็บอีกอยู่เนาะ
น้อยครับ
โอ้หลายดอกเลยเนาะอ้ายเนาะโฮมนี้เนาะ
แม่นครับ ออกไก่กันแน่ครับ ไก่กันแน่เนาะ
เห็ดโฮมนี่ใส่เดียวกันเลยจ้ะ ปาด งามจ้ะ
งามขี้ลายสังเกตเบิ่งแต่ห้างผึ่งเพิ่นครับพี่น้อง
ดอกนี้ก็งาม
ดอกใหญ่ก็สร้างเนาะคันห้างผึ่งดีคือใส่ได้แล้วครับ
จ้ะ อ้าวน้ำมูกจ้ะพี่น้อง
เหลืองเนาะ
เหลืองจ้ะ เอาไปแกงกิน หน่อยๆเอาเจ้า แดงหลังซ้ำจ้ะ สาวแหล่จ้า พี่อีก หมูเขาเก็บมือนั่นละ ขาลายเลือดจ้า อุ้ยทอง
ยังแข็งดีป่ะ
แข็งดีแดงหลังซ้ำขาลายเลือดจ้ะห่วยสองไอ้เอ้ย
ขาวจั๊วะ อืมแต่ดอกหนึ่ง อ้าวเห็ดยังออกก็เก็บเห็ดนั่นแหละครับพี่น้อง
แดงหลังซ้ำจ้ะ
ครับผมวันนี้ก็อากาศค่อนข้างแจ่มใสอยู่เนาะครับ เหมาะสำหรับการตากเขาอยู่ครับพี่น้องพอดีพอดี นะครับเบิ่งผลงานกับแม่ป้าหมีครับ
มื้อนี้หมานจ้ะพี่น้อง ถือว่าสุดยอดเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ผลงานเราก็สิเป็นเห็ดกอแล้วครับเป็นหลักเนาะเขาที่แรกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นี่แต่ดอกงามๆ
ตานี่ก็สิเป็นเห็ดกอแดงจ้ะพี่น้องและเห็ดผึ้งขาวสีชมพูเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้พิเศษจ้ะพี่น้องได้เห็ดละโงกจ้ะเห็ดปวกก็ได้จิ้มสี่ห้าดอกเนาะ
ครับผม
นี่มาตานี่ก็สิมีเห็ด ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งขาลายก็มีแต่งามๆมื้อวานเฮาบ่ได้เข้าจ้ะ
ครับผม
แล้วก็มีเห็ดนาแล แล้วก็หลังสำเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องหมานสุดยอดจ้า
สองตาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมว่านำความใดความมันก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเห็ดกอตาหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ด ผึ่งขาลายอีกตาหนึ่งครับเห็ดรวมๆอีกแก้มอีกนิดหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดกอนี่มีแต่ใส่งามๆเนาะ
แม่นครับมื้อนี้
แพ็คได้จ้ะพี่น้องแพ็คได้เกือบว่าเบิดทุกดอกพุ่นเนาะ
งามคักครับมื้อนี้ ครับผม
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า สุดยอดจ้าพี่น้องใบอ่อนๆจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพอกันไหมคลิปหน้าพุ่นแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ไปตากเขากันเนาะ
จ้ะ
<laughs> ทำภารกิจกันครับพี่น้องช่วงนี้ประมาณ
เขานั้น
สองสามมื้อพุ่นแล้วครับแม่นครับ
กินเบิดปีเนาะ เฮ็ดนี่ออกคู่มือ
เอาไปครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้พี่น้องก็แซวๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ